สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับนี่เลยครับวันนี้เราอยู่กับรถอีแตนนะครับผมตัวนี้เป็นลิฟต์หมูนะครับเอาไว้ขน ย้ายหมูนะครับหมูเล็กหมูใหญ่ก็แล้วแต่รุ่นรถนะครับที่ลูกค้าจะสั่งคันนี้บรรทุกสามตันนะครับผม เดี๋ยวไปดูครับผมว่าเป็นยังไงเรารีวิวคันนี้กันนะครับผม ก็ตัว ลิฟต์ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนพวกลิฟต์ใหญ่เลยนะครับที่เป็นรถที่ขนย้ายหมูที่เราเห็นวิ่งอยู่ที่ท้องถนนทั่วไป ตัวนี้จะเป็นตัวลูกกรงที่เวลาเราเอาหมูขึ้นมาที่ลิฟต์แล้วเราก็ยกแบบนี้ได้สองข้างอีกข้างหนึ่งผมไม่ได้ยกขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกรวดรวดเร็วนะครับผม แล้วก็รั้วกั้นด้านบนนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ กันหมูนะครับเมื่อเราสมมติว่าเราย้ายมาแล้วนะครับตอนที่บรรทุกไปก็จะปิดรั้วตัวนั้นเอาไว้นะครับ ส่วนรั้วตัวนี้ อ่าก็จะมีด้านใต้อีกนะครับถ้าลงมาสุดเดี๋ยวเราลงลงลงมาสุดดูนะครับ นี่นะครับตรงฝาท้ายอ่าตรงด้านด้านท้ายด้านล่างนี้ครับก็จะมีลูกกรงที่พับลงมาได้ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้พับลงมานะครับผมแล้วก็ตรงไฟท้ายนี้ก็กันเอาไว้เหมือนรถใหญ่ทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเก็บไอ้ตัวนี้ดูนะครับแล้วก็เก็บลิฟต์ให้ดูเดี๋ยว ให้ช่างเขาเก็บ อ่าอันนี้เป็นลูกพี่ผมนะครับเป็นช่างไฟ นะครับเก่งมากเลยครับ ตัวเล็กหน่อยนะครับแต่ความสามารถเยอะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เวลาใช้ลิฟต์เนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับปี๊ดปี๊ดปี๊ดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็น คนงานที่ไม่ต้องมีเรี่ยวแรงเยอะนะครับก็สามารถใช้งานรถคันนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกพี่ขับรถเข้าไปเก็บดูนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นถังเก็บรีโมทนะครับผม หลังคาอลูมิเนียมนะครับผม เครื่องยนต์คูโบต้านะครับผม สิบห้าจุดห้า แรงนะครับผม เบาะนั่งซ้ายขวาก็ปรับได้นะครับผม ทั้งสองข้าง เบรกมืออะไรก็มีพร้อมอีแต๋นฟอร์ยูอ่าเห็นนะครับ จะ คนขับจะตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไงปรับได้หมดนะครับนี่ฮะเห็นเห็นลูกพี่ผมไหมครับ พวงมาลัยก็เบาใช่ไหมครับ สาวมือเดียวเลยครับ อ่าเดี๋ยวเดินหน้าออกมาใหม่แล้วลองวนดูนะครับ ว่าการขับขี่เป็นยังไง อ่าเห็นไหมครับ อ่า ง่ายนิดเดียวครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นช่างไฟผมนะครับ จบปวสนะ ผมไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะครับผม เห็นไหมครับ การเก็บลิฟต์เข้าไปแล้วก็สามารถขับขี่ได้ สะดวกนะครับ เพราะว่าเราออกแบบทำรถได้เหมือนกับรถที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับรถอีแตนสำหรับขนย้ายหมูนะครับ ในฟาร์มมาหน้าฟาร์มหรือย้ายจากหมูเล็กคอกหมูเล็กไปหมูใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค วันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ